สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เช้าวันที่สามแล้วเนาะในทริปฟุกุโอกะค่ะ วันนี้เรา check out จากโรงแรมเดิม ซึ่งแผนของเราจริงๆอ่ะวันนี้เราต้องขับรถแล้วปะ
ใช่แผนเดิมเราคิดว่าอย่างนั้น
เออ
แต่ตอนนี้มันอุบิเหตุนิดหน่อย
แต่ มันมีข้อผิดพลาดหลายอย่าง เออ ก็ตัดทิ้งไปเรื่องการขับรถ เราก็เลยใช้พาส เจ อาร์ แต่ดีนะที่เรามีพาส เจ อาร์ อยู่ ซึ่งเราอ่ะจะไปยูฟุอิน แต่นี่คือตามแผนเดิมแหละ ก็คืออยากจะไปนอนที่ยูฟุอินใช่ไหมคะ ทีนี้ก็จะแนะนำทุกคนว่าการจะไปยูฟุอินอ่ะ ถ้าใครไปแบบไปกลับอ่ะ คุณต้องมา book ที่นั่งเร็วๆนะ เพราะว่าที่นั่งมาเต็มเร็วมาก
ขนาดเมื่อคืนเราไป book ของตอนเช้าเนี่ยยังเต็มเลย
อืม ใช่ เราก็เลยได้รอบบ่ายสอง แต่มันโชคดีตรงที่ว่าเราอ่ะนอนที่โน่นเนี่ยเราไปถึงบ่ายสองตอนเย็น แล้วอีกวันหนึ่งอ่ะเราก็ไปคุมาโมโตะต่อจากยูฟุอินเลย เราก็คือมีเวลา relax เที่ยวที่นั่นเต็มที่อยู่แล้ว แต่สำหรับคนที่แบบว่าไปกลับอ่ะ จองล่วงหน้านานๆนะคะ ไม่งั้นนะรับรองว่าแบบคุณจะไม่มีรถไป
อืม
เออ
ใช่ อย่างนั้นเราเดินทางกันเลยไหม
ไปกันค่ะ
ไปกันครับ อ๋อ
ซึ่งทีเนี้ยพอรถเราอะค่ะมันเป็นรอบบ่ายสองใช่ไหมเช้ามาเราก็เลย check out จากโรงแรมเลยเพราะว่าเราอะนอนย่านเทนจินใช่ไหมเราต้องไปโซนฮากาตะทีเนี้ยเวลามันเหลืออยู่ประมาณ สี่ถึงห้า ชั่วโมงใช่ไหมเราก็เลยคิดว่าเดี๋ยวเราจะไปวัดนันโซอินก่อนเพราะว่าวันนี้เราเริ่มใช้พาส เจ อาร์ ไปวันวัดนันโซอินอะมันต้องใช้พาส เจ อาร์ มันจะได้คุ้มๆไปกันค่ะ เอากระเป๋าไปฝากที่ฮากาตะกัน
เฮ้ย
ก็คือตอนฝากกระเป๋าอะทุกคน คือถ้าตรงด้านบนสถานีเอ่อตรงฮากาตะเลยอะมันตรง เจ อาร์ ตรงนั้นอะมันจะเต็มเนาะพี่ต้นเนาะ ให้เรามาลงมาที่ตรงหน้าทางออก
ใช่
subway สถานี subway อะค่ะ แล้วมันจะมีตู้เพียบเลย อ่ะ ทีนี้ก็มาดูวิธีการฝากกระเป๋ากันค่ะ ตู้จะเป็นตู้แบบนี้นะ มีหลายไซส์ให้เลือกนะคะ พวกเราก็เลยเลือกแบบเจ็ดร้อยไปสองอัน เพราะว่าแบบอันใหญ่ที่หนึ่งพันอะเต็มหมดเลย เอากระเป๋าใส่เข้าไปปุ๊บ ปิดแล้วก็มันจะมีตรงนี้สีเขียวให้กดลงเป็นสีส้มนะคะ กดลงปุ๊บ หน้าจอมันจะถาม ว่าของเราอ่ะศูนย์หนึ่งหนึ่งสามหรือเปล่าตามนี้หรือเปล่า อ่ะกดได้เลย กดปุ๊บ มันก็ถามว่าจะจ่ายด้วย ไอ ซี card หรือ cash นะคะ โอเค สามารถใช้ได้ทั้งแบงค์และเหรียญนะคะ แบงค์จะใช้ได้แค่แบงค์พันเท่านั้นนะ
Your baggage removal ticket is now being issued.
เสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะ มี receipt ออกมาใบ
Be sure to get your receipt, which is required when you take out your baggage.
เสร็จนี่ นี่ค่ะ แล้วก็จะเอามาใช้สแกนตอนเอากระเป๋าออก
ตอนขาออกก็เอา
อ่ะ
Thank you.
มาแตะ เนี่ย
อย่าเพิ่งแตะดิ
รู้แล้วแค่บอกเฉยๆว่าเอามาแตะตรงนี้
อ้า แหม จะถึงอยู่แล้วเชียว
โธ่
โอเค ตรงนี้เป็นสถานีฮากาตะให้ลงมาบริเวณ subway นะคะ จะมีตู้ฝากเยอะมาก
ใช่ลงมาสายสีเขียวกับสีส้มอ่ะ
ตอนนี้เราก็มาถึงที่สถานีรถไฟปลายทางแล้วค่ะ ให้เรานั่งจากฮากาตะมาตรงนี้ค่ะ ชื่อว่าคิโดะนันโซอินเมะ station นะคะ ซึ่งใช้เวลาประมาณแค่ ยี่สิบ นาทีเท่านั้นทุกคนใช้เวลาแบบแป๊บเดียว เดี๋ยวเราออกจากสถานีมาปุ๊บ เลี้ยวซ้ายแล้วก็เดินตามเส้นทางไปวัดกันเลยค่ะ
ไปครับ
ตรงทางเดินไปวัดอะค่ะ มันจะผ่านสะพานใช่ไหม ซึ่งเขาบอกว่าเนี่ยมันคือสะพานเมโลดี้ ก็คือมันจะเป็นเหมือนแบบเป็นแท่งๆอ่ะให้ตีแล้วเขาเอาอะไรตีกันเหรอที่คนอื่นเขาตีกันอ่ะ ไม่มีอุปกรณ์การตีหายไปแล้วทุกคน
ต้องมีไม้ปะ
ใช่อุปกรณ์การตีหายไปหมดแล้ว ติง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 คลิปเราจะไม่เคยมีอะไรเหมือนคนอื่นเขาเพราะเรามาแล้วทุกอย่างก็หายไปหมดแล้ว ถ้าถามว่าวัดอยู่สูงไหมนะก็สูงนะทุกคนแต่คือเหมือนแบบว่าเวลาเดินอ่ะมันจะไม่เหนื่อยเพราะมันจะแบบมีลัดมีเลาะมีอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เมื่อกี้เกือบหาทางขึ้นไม่เจอเพราะว่ามันจะเข้ามาในอาคารนะคะพอผ่านอาคารมาปุ๊บแบบมันก็จะมีอุโมงค์ให้เราเดินทะลุออกมาแล้วเดี๋ยวยังขึ้นต่ออีกหน่อยหนึ่งซึ่งจุดที่เรายืนตรงเนี้ยค่ะมันก็จะมีเหมือนแบบเอ่อคนมาทำบุญหรืออะไรอย่างเงี้ยด้วยซึ่งนี่เรามองเห็นสถานีเราด้วยเห็นไหม ซากุรงซากุระที่สถานีเล็กๆของเรา สวยนะ
อืม
ไปเดี๋ยวขึ้นไปด้านบนกันเลยค่ะบุญของเราอยู่ข้างบน
ต้องขอหวยไหมเนี่ย
แน่นอน ตอนนี้นะคะเราก็เดินกันมาถึงข้างบนแล้วค่ะ ตรงนี้ก็คือเป็นวัดนันโซอินใช่ไหมคะ แล้วก็ที่หลังเห็นข้างหลังเราเนี่ยคือองค์พระนอนที่องค์ใหญ่มากคือมา แล้วก็คนส่วนใหญ่ก็เรียกกันว่าวัดพระนอนนี่แหละ คนส่วนใหญ่ก็คือคนไทยเรานี่แหละค่ะที่เรียกกันว่าวัดพระนอน รู้ไหมคะว่าไอ้พระนอนองค์ข้างหลังเนี่ยค่ะ มันไม่ได้เป็นแบบญี่ปุ่นนะ แต่มันเป็นแบบของพม่า
อ่ะทำไมมันเป็นแบบของพม่าครับ
อ่าเขาบอกว่าเอ่อวัดทางวัดอะค่ะ ชอบแบบส่งเงินไปบริจาคไปช่วยเหลือที่พม่า แล้วพม่าเขาก็เลยเหมือนส่งพระบรมสารีริกธาตุอะค่ะ ให้มาเป็นของขวัญตอบแทนอะไรอย่างเงี้ย ทางนี้ก็เลยสร้างพระพุทธรูปขึ้นมาตามแบบฉบับของพม่า
อืม เพื่อ ประดิษฐาน
อาใช่
สารีริกธาตุอืม
ใช่ แล้วก็เมื่อก่อนเนี่ยองค์เนี้ยก็คือจะเป็นแบบเป็นทองสำริดนะทุกคนก็คือถ้าทองสำริดทุกคนจะนึกออกใช่ไหมมีความทองทองทองแดงดำๆอะไรอย่างเงี้ยเออแต่พออยู่ไปกาลเวลาก็เปลี่ยนให้เขาเป็นสีเขียว เพราะเหมือนถ้าเราสังเกตเห็นเมื่อกี้มีรูปปั้นข้างล่างอะที่โดนลูบพุงเยอะๆอะข้างในเขาเป็นสีทองเห็นไหมแต่ข้างนอกเขาเป็นสีเขียวเพราะว่าเหมือนมันเป็นไปตามกาลเวลา แล้วก็เดี๋ยววิธีการขอพรอะทุกคนมันจะมีตรงเห็นสังเกตเห็นองค์พระพุทธรูปไหมคะเขาจะมีเชือกที่ห้อยลงมาเออเชือกอันเนี้ยเขาบอกว่าให้เราอะขอพรแล้วก็จับเชือกไว้ด้วย เพราะว่าจะได้เป็นการสัมผัสกับมือขององค์พระพุทธเจ้าพระพุทธรูป ซึ่งเชือก
เด็ดสุดที่นี่ก็ต้องมาขอหวยครับ
ใช่แล้วต้องมาขอหวยค่ะ
<laughs> ทำไมถึงต้องมาขอหวยถึงที่นี่อ่ะ
เขาบอกว่าเอ่อตอนที่เขาสร้างองค์พระพุทธรูปองค์เนี้ยค่ะ เจ้าอาวาสอะถูกลอตเตอรี่บ่อยมากจนสร้างเสร็จใช่ไหม
ใช่เหมือน
เออ
เจ้าวาดหาหาเงินด้วย
ด้วยการถูกหวยเหรอใช่
ถูกหวย <laughs>
ก็เลยวัดนี้จึงเป็นที่นิยมของการมาขอพรเรื่องโชคลาภนั่นเองค่ะทุกคนเงินทองโชคลาภนี่ตัวเองเห็นไหมว่าตรงเชือกที่เมื่อกี้ที่นุ้ยพูดไปอีกรอบนึงอะค่ะพูดไปแล้วรอบนึงอะมันจะมีห้าสี เพราะห้าสีเขาบอกว่ามันเป็นสัญลักษณ์ของแบบแสงที่เอ่อองค์พระพุทธเจ้าหรือเทพเจ้าอะรับรู้ว่าแสงห้าสีเนี้ยจะนำสู่ไปถึงไปไปถึงความสำเร็จอะไรอย่างเงี้ยอืมไปเดี๋ยวเราไปขอพรกันก่อนค่ะค่ะส่วนสำคัญอีกส่วนหนึ่งเลยนะคะก็คือตรงองค์ฝ่าพระบาทขององค์พระองค์พระพุทธรูปอะค่ะซึ่งเขาบอกว่ามันเป็นเหมือนเป็นฝ่าพระบาทที่มีรอยสักใช่ไหมคะอันนี้เขาบอกว่ามันเป็นวิธีการขออธิษฐานขอพรของศาสนาพุทธในอินเดียยุคแรกๆเลยนะคะซึ่งตัวฝ่าเท้าเนี่ยเขาเรียกว่าบุชโชสุนะคะของเป็นอะไรนะฝ่าพระบาทพระบาทของพระพุทธเจ้าซึ่งรอยสักพวกนี้ค่ะเขาบอกว่าสื่อถึงคำสั่งสอนอันศักดิ์สิทธิ์และความเมตตาขององค์พระพุทธเจ้าอะไรประมาณนี้ก็มาแล้วก็อย่าลืมไปลูบกันนะคะ แล้วก็คนส่วนใหญ่ชอบเอาเหรียญอะมาวางไว้ เออพอเขาเอาเหรียญมาวางไว้ปุ๊บอะข้างล่างอะมันจะมีถาดไว้เพราะว่าเหรียญมันชอบร่วง ซึ่งเมื่อกี้นุ้ยก็ทำเหรียญร่วงไปเหมือนกันค่ะ ก็จะหล่นไปอยู่ในถาดข้างล่าง โอเคไปเดี๋ยวไปดูว่ามีอะไรให้เรากลับบ้านบ้าง เพราะว่ามันมีเครื่องรางของขลังทุกคน เรามาขอเงินขอทองเราก็ต้องหาอะไรไปใส่เงินใส่ทองด้วยไป
よんせんとはっぴゃくえんのお返しですね。で、これをまず take one。
โอเคทุกคนนี่
で、これがみっつですね。はい、ありがとうございます。
อืม
นี่ค่ะ
ได้มา
สองร้อยเยนก็คือได้องค์พระพุทธรูปมาที่เป็นองค์เล็กตรงเนี้ยค่ะแล้วก็อันเนี้ยเอาไปโยนตรงโน้นโยนทำไมก่อนเสี่ยงโชคเหรอ
เอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงอะไรสักอย่าง
เหรอ
ลองลองดู
โอเค
ไป
ไม่ถึง
<laughs>
อุ้ย
โอ้โหโอ้
อุ้ยว้าย
โอ้
เข้าด้วยเหรอ
เข้าด้วย
เข้าแล้วได้อะไรอ่ะอันเดียวอ่ะ
<laughs>
ฟุกมาก
はい。
Thank you
どうぞ。
อ๋อ one
ワン。あ、ごめんね。
เอ่อ
เลือกได้อันหนึ่ง
this
はい。じゃあここ覗いたら涅槃像が見えます。
อ๋อ
อืม
はい。あー、おめでとうございます。
Okay. Thank you so much.
ตัวเองเราแม่นมากเลยอ่ะแต่ถ้าสามดอกก็จะได้อย่างอื่นด้วยอ่ะตื่นเต้นเฮ้ยหน้าบานขนลุกเฮ้ยมันต้องมาแล้วอ่ะสิ่งที่ขอเมื่อกี้นี่มันได้มาสามดอกคนยังลุกอยู่เลยอ่ะได้มาสามดอกแล้วเราปาลงไปหนึ่งดอกอ่ะลงตรงกลางด้วยนะแล้วก็เนี่ย
มันเล็กมากอะไอ้ถ้วยเมื่อกี้อะ
ใช่แล้วมันลงได้ยังไงอ่ะสงสัยเราจะถูกหวยแล้วทุกคนแล้วเราได้อันนี้มาก็น่าจะเอามาใส่ข้อมือเนาะก็คือตอนแรกอะถ้าเราจ่ายไปสองร้อยเยนก็คือเหมือนเป็นการนำพระนอนกลับบ้านอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วเราก็
ได้ไปเสี่ยงดวงมา
แล้วไปเสี่ยงดวงมาน่ารักมันคืออะไรเราก็ไม่รู้เดี๋ยวเราต้องแปลภาษาค่ะโอเคไปต่อกันดีกว่าและตอนกลับเราก็เจอมันค่ะทุกคนเฮ้ยเสียงเพราะนะอันนี้เสียงเพราะ
ได้มา เหมือนเขาเรียงไว้เป็นเพลงอยู่แล้วอะ
อ๋อจริงเหรอตอนนี้นะคะทุกคนเราก็กลับกันมาเข้าในเมืองเรียบร้อยแล้วค่ะซึ่งพิกัดต่อไปก็คือยังมีเวลาเหลืออีกสองชั่วโมงเราก็เลยจะไปกันที่ Kushida Shrine ค่ะเป็นศาลเจ้าที่แบบโบราณมากๆเขาบอกว่าที่เนี่ยขึ้นชื่อเรื่องมนต์ขลังของความโบราณเลยแล้วก็ย่านนี้ก็คือย่านที่เรามากินข้าวกันเมื่อคืนนั่นเองที่เรามากินไอโซมารุกันนะคะเออซึ่งก็เลยกะว่ามาหาข้าวเที่ยงกินกันที่นี่ก่อนเดี๋ยวก่อนไปไหว้พระแล้วก็ก่อนไปยูฟุอินกันค่ะอ๋อแล้วก็การเดินทางให้ออกประตูสามนะคะแล้วก็จะข้ามถนนมาก็จะเจอศาลเจ้าเลย นี่ค่ะบรรยากาศก็น่ารักอยู่ริมแม่น้ำเลย ซึ่งเนี่ยก็คือน้ำชาก็บริการตัวเองนะคะ ซึ่งมันอยู่ในเซตอยู่แล้ว ก็จะเป็นโมจิย่างกับถั่วแดงน้ำหม่อมมากๆนี่พี่ต้นไปกดน้ำชา ไป test อยู่ว่าสี่กาชาจะเหมือนกันไหมสักหนึ่งกา มาทีละหนึ่งเซต โหชามใหญ่อยู่นะ เอาจริง เป็นโมจิย่างกับถั่วแดงนะคะ ตอนนี้ได้มาเรียบร้อยแล้วค่ะ ตอนแรกอ่ะเขาไม่มีช้อนให้ด้วยนะ ก็เลยสงสัยคนญี่ปุ่นกินถั่วซุปถั่วแดงกับตะเกียบได้ด้วย ซึ่งยังไง อุ้ยร้อนว่ะ แล้วเขากินกันยังไงอ่ะ กินกับตะเกียบ คีบไม่ติดอ่ะ ไม่มีความสามารถค่ะ ใช้ช้อนเถอะ
<laughs>
แต่ถั่วแดงอร่อย หวาน อืม เป็นร้านที่น่ารัก มีคุณป้าอยู่แค่สองสามคนค่ะ แล้วก็เขาก็ทำหลังเคาน์เตอร์ แล้วที่เหลือเราก็คือบริการตัวเอง ซุปจะเป็นซุปร้อนๆนะคะ แต่ที่แปลกคือเขาให้กินกับผักดองอ่ะ มันคือผักดองใช่ไหม
ใช่ผักดองครับ
อืม
อืมได้นะผักดองเบาๆ
เหรอ
อืม
เปรี้ยวๆเหรอ
นิดนิด
อืม แล้วมันเข้ากันใช่ไหม
ก็เอามาตัดหวานมั้ง
อ๋อ แต่เห็นทุกคนก็กินหมดกันนะ อืม ตอนนี้เราก็มาถึงศาลเจ้ากันแล้วค่ะทุกคน ซึ่งตัวศาลเจ้าเนี่ยเป็นแบบอย่างที่นุ้ยบอกว่าเขาเป็นแบบมีมาตั้งแต่โบราณเลยนะ เขาบอกว่าอาคารหลังแรกเนี่ยก็จะมีแบบอายุนับเป็นพันพันปีเลยนะ พันสองร้อยกว่าปีมั้ง เออ แล้วก็มีการสร้างบูรณะใหม่กันเกิดขึ้นด้วย เดี๋ยวพาไปดูรอบๆนะคะ อาจจะไม่ได้พูดอะไรเยอะแต่เดี๋ยวหามุมถ่ายรูปมาฝาก แล้วก็เดี๋ยวไปไหว้พระขอพรกัน อ้อ ที่นี่คนนิยมมาขอพรเรื่องสุขภาพค่ะ เพราะว่าด้วยตัวที่แบบตัวศาลเจ้าเองมีอายุยืนยาวอะไรเงี้ย คนก็เลยมาขอพรขอพรเรื่องสุขภาพให้แบบเออตัวเองมีอายุยืนยาวด้วย แล้วก็ธุรกิจที่แบบให้มั่นคงอะไรประมาณนี้ ไปกันค่ะเขาบอกว่าถ้าซากุระร่วงจากร่วงจากต้นใช่ไหมแล้วหล่นใส่มือเราอ่ะ เราอ่ะจะเจอรักแท้ และที่เจออยู่ตอนนี้ล่ะ
พี่แจ็คเอง
โอ้ยพี่แจ๊คเหรอคะ
<laughs>
คือต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งศาลเจ้าที่ห้ามพลาดเลย เพราะว่าอยู่ในเมืองเลยค่ะ เดินทางสะดวกด้วย ถัดจากฮากาตะมาแค่สถานีเดียว แต่ศาลเจ้าสวยมาก แล้วดูแบบมีความเป็นแบบมนต์ขลังอะ ดูแบบ เออ ดูแบบไม่รู้จะอธิบายยังไง แต่อยากให้มาเห็นเองว่าคือสวย แล้วก็สถานที่ดูศักดิ์สิทธิ์มากๆเลยค่ะ ไป ทุกคนวิธีการไหว้ก็คือเดี๋ยวเราก็ไปถึงทำบุญใช่ไหมคะแล้วก็คำนับสามครั้งแล้วก็ตบมือสองที่ แล้วก็ให้อธิษฐานแล้วก็คำนับสามครั้งออกมาก็ถือเป็นอันเสร็จพิธีค่ะ อ่ะทุกคนมาดูตั๋วกันค่ะ ซึ่งทีเนี้ยเมื่อวานอ่ะก็คือเวลาเราจองอ่ะก็คือเราจะได้ตั๋วเป็นพาสที่เราใช้เสียบเข้าเสียบออกตู้ใช่ไหมถ้าเราแล้วก็ถ้าเราจองที่นั่งอะค่ะเขาก็จะมีมาอีกอันนึง ซึ่งตัวเนี้ยเอาไว้ดูเฉยๆว่าเราอ่ะขึ้นรถอะไรเหมือนเนี่ยเราขึ้นเอ่อยูฟุอินโนโมริเบอร์ห้าใช่ไหมคะ car ที่ห้า ที่นั่งที่หกซีอย่างเงี้ยเออก็คือ เป็นการ book ที่นั่งของเราก็คือหาตู้ที่ห้าให้เจอแล้วก็นั่งที่นั่งที่เขาระบุมาให้ค่ะแต่ถ้าคนที่ไม่ book อ่ะก็คือนุ้ยว่ามีนะที่นั่งที่แบบ non reserve อ่ะแต่มันจะมีเยอะพอหรือเปล่าอะไรเงี้ยถ้า book ไว้ก่อนเราก็สะดวกแล้วก็โอเคดีค่ะ ตอนนี้เราก็มาอยู่บนรถไฟนะคะ Yufuin no mori นะคะของเราเป็น Yufuin no mori ห้านะทุกคนแล้วเดี๋ยวเราจะเดินไปตู้อาหารเขาบอกว่าอยู่ตู้ที่สามซึ่งแต่ละตู้ลายไม่เหมือนกันของเราอ่ะลายธรรมดามากแต่ตู้ที่สี่อ่ะลายสวยมาก ตรง เว้ยตรงเนี้ยเป็นลานห้องอุ๊ย ความโยกแรงตรงนี้เป็นลานห้องน้ำระหว่างตู้อาหารตู้ที่สามกับตู้ที่สี่คือแบบสามารถยืนดูวิวได้ยืนกินอาหารได้แล้วก็มีห้องน้ำมีอ่างล้างหน้าตรงนี้เลยทุกคนนี่ ไปเดี๋ยวไปตู้สามกันคิวยาวมากๆทุกคนนี่ขนาดเราว่าเรามาเร็วแล้วนะแต่บางคนพอขึ้นรถปุ๊บอะไม่ต้องรอรถออกเขามาเลยเออซึ่งมีเมนูให้เลือกหน้าหลังประมาณนี้
เข้ามาเลย
เดี๋ยวมาดูว่าเราจะได้อะไรกลับไปนะ โอเคของเราเองอ่ะเรามีครัวซองมาเนาะเดี๋ยวเราสั่งไอติมไหมเขาว่าไอติมมาไฮไลท์อยู่แล้วก็ กาแฟแหละเพราะอยากกินกาแฟมาก แล้วก็ประมาณนี้แหละแล้วก็ข้างหน้าเขาก็จะมีชีสเค้กด้วยนุ้ยเห็นนะ
แล้วก็
อะไรอะไรอะไรนั่นคืออะไร
เยี่ยม
เยี่ยม <laughs> อ่ะ
การจราจรในนี้ก็จะติดขัดนิดนึงนะครับ คนเยอะ <laughs> นี่ครับ
ได้มาแล้วค่ะ
ได้มาแล้ว
เป็นเซตเลย
มาเป็นถาด <laughs> โอ้โห คนถ่ายไม่นิ่ง
มีเบียร์ มีกาแฟแล้วก็มีขนมไปเดี๋ยวเราไปดูที่โต๊ะเรากันดีกว่าเดินตามพี่ต้นไป นี่ชิมชีสเค้กกันนะคะ อ๋อ เหมือนที่ขายที่บ้านเรา มาชิมไกลถึงญี่ปุ่นเลย เพราะบ้านเราก็เอาแบรนด์มาจากนี่ นี่นะ มีความไหลเยิ้ม อร่อย ละมุนตุ้มมาก และอันนี้คือไอศครีมชาเขียว อือหือ ความมัทฉะเขียวเข้มข้นมากเลยอ่ะ อือหือ เข้มข้นมาก เข้มข้นแบบเข้มข้นมากๆ มีความขมของชาเขียวเบาๆ แล้วก็มีความหวาน
ご乗車ありがとうございます。
อืม
まもなく鳥栖に着きます。
คนชอบมัทฉะ love สิ่งนี้แน่นอน
降り口は右側です。
เป็นอันที่ต้องสั่ง
開くドアと足元にご注意ください。
ไปกินก่อนนะ เพราะว่ามีบางคนอ่ะเขานั่งมองแล้วมองอีกว่าเขาอยากกินเบียร์ยูฟุอินของเขาสักทีนึงแต่เขาไม่ได้กิน ไปแล้ว เดี๋ยวไปเจอกันที่ยูฟุอินนะคะ มีบ่อออนเซ็นให้นั่งแช่เท้าด้วยค่ะ และนี่ก็คือแบบว่า ตอนที่เรามาถึงทุกคนก็ยังลงมาถ่ายรูปกับเจ้ารถคันนี้นะคะ ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงที่ยูฟุอินกันแล้วค่ะทุกคน
ใช่แล้ว
นั่งรถไฟมาประมาณสองชั่วโมงกว่าๆ
หลับอิ่มมาก
<laughs> ไม่ได้รับรู้เลยว่าข้างทางสวยไหม โอเค แล้วก็คือจะบอกว่าที่เนี่ย มันคือประเทศไทยชัดๆทุกคน
<laughs>
สำเนียงที่คุ้นเคยถ้อยคำที่เราแบบว่าได้ยินกันอยู่บ่อยๆอยู่ที่นี่หมดเลยคนไทยทั้งประเทศอยู่ที่นี่ทุกคน เดี๋ยว
นึกว่าจะมีแต่อะไรนะ รอบฟูจิอะ <chuckles>
เออ แต่เดี๋ยวตอนนี้ ตอนนี้เรากำลังจะเดินไปที่พักกันนะคะ ซึ่งที่พักของเราอยู่ห่างจากสถานีแค่ประมาณสี่นาที เดี๋ยวไปเจอกันที่ที่พักเลย ไหนพี่ต้นไปไหนแล้ว นี่ โอเค เดี๋ยวค่อยมาดูส่วนอื่นๆของยูฟุอินกัน เพราะเรานอนที่นี่กันหนึ่งคืนนะ ทุกคน ตอนนี้เรามาถึงที่พักกันแล้วค่ะ เดินจากสถานีมาไม่ไกลเลยค่ะ ยิ่งถ้าเดินแบบไม่มีกระเป๋าก็จะชิลมาก ที่พักของเราชื่อว่า WEST in นะคะ ซึ่งห้องพักเขามีทั้งแบบชั้นบนชั้นล่าง ของเราเป็น Japanese style ที่ ผ้าปูแปลกๆหน่อยๆ ที่ไม่ใช่ Japanese แล้ว แต่ที่พักของเราจะมีสามที่พักสำหรับสามคนหานอนสามคนได้ เราจองมาราคาประมาณ สี่พัน นิดๆ ซึ่งห้องพักเขาอ่ะจะมีทั้งมินิบาร์ เตาแก๊สทุกสิ่งอย่างอยู่ในนี้ก็คือสำหรับคนที่แบบมาพักก็คือถือว่าสะดวกสบายและคือห้องกว้างไม่ไกลจากสถานีอยู่ตั้งแต่ต้นๆสถานีเลยทุกคน แล้วก็มีโต๊ะสำหรับมุมนั่งแบบว่า มันเหมือนบ้านเราอะเนาะเหมือนนั่งชิลริมแบบริมสวนอะไรอย่างงี้เด้อ
ใช่เหมือนบ้านอ่ะเออ
แล้วก็สำหรับฤดูหนาวทุกคนเขามีโต๊ะตรงนี้ด้วย ที่เขาชอบนั่งแล้วเอาขาใส่กันตามสไตล์ญี่ปุ่นอะเออประมาณนั้น
อืม
คือเร็วมากเพราะว่าตอนเนี้ย มันห้าโมงกว่าแล้วแล้วนุ้ยอยากออกไปเดินเล่นก่อน มาห้องน้ำห้องน้ำมีแบ่งแยก ห้องเปียกห้องแห้งนะคะ ชัดเจน นี่ ซึ่งห้องน้ำแกนะ อ้าว
อยู่ตรงนั้นขวามือ
อ๋อ โอเค จะมีอ่างอาบน้ำด้วย แล้วก็มีเครื่องอาบน้ำแบบนี้ด้วย นั่งอยู่แล้วมันก็จะพ่นใส่เราฟู่ๆ นี่คือเพิ่งเคยเห็นครั้งแรกตอนมาญี่ปุ่นเลยนะ ครั้งแรก เดี๋ยวจะลองคืนนี้ แล้วก็มีฝักบัว มีต่างๆ มี amenity เตรียมไว้ให้ครบนะคะ ประมาณนี้ แล้วก็ในห้องน้ำ ลุงแกบอกว่าห้องน้ำแก so beautiful kawaii ลุงแกดูเป็นคนน่ารักเนาะ แกพูดภาษาอังกฤษได้บ้าง ก็คือสื่อสารกันได้ ก็เหมือนเรา เพราะเราก็ได้บ้าง โอเค
โอเค ไป
เดี๋ยวไปเที่ยวกันค่ะ
ครับ
หลังจากเก็บกระเป๋าแล้วนะคะ ตอนนี้ก็คือออกมาเดินเล่นกัน ซึ่งตอนเย็นน่ะ ก็จะแบบโล่งๆหน่อยนะ เพราะว่านักท่องเที่ยวที่เขาไม่ได้นอนอ่ะ เขาก็จะกลับกันแล้วค่ะ ตอนนี้เหมือนเราเป็นออกมาเดินสำรวจว่ามันมีอะไรบ้างเนาะ ร้านค้าน่ารักมาก
ใช่
ของฝากของที่ระลึกเอ่ยอะไรเอ่ย เยอะแยะไปหมดเลยค่ะ ร้านอาหารก็เยอะแยะมากมายด้วย ที่สำคัญคือ ทุกร้านน่ารักมากเลยเนาะน่ารักเนาะตกเย็นนะคะ ร้านรวงต่างๆก็เริ่มปิดกันเยอะพอสมควรเลยนะ แล้วแต่ละร้านก็เปิดเกือบสิบโมงหน่อย เพราะว่ารถเที่ยวแรกก็จะมาถึงก็สิบโมงกว่าใช่ไหมล่ะ แล้วก็นี่ เมื่อกี้ได้หมวกมาหนึ่งใบจ้า ในราคาสองร้อยบาทไทย ดีเลิศ แล้วเดี๋ยวเราจะเดินไปให้ถึง เอ่อ ยูฟุอิน ฟลอราวิลเลจ ก่อนนะคะ แล้วเดินเล่นเรื่อยๆค่ะ ไปถ่ายรูปวันแรกให้ได้สักนิดนึงก่อน อุตส่าห์มาถึงละเป็นไงคะ
อ่า
พี่ต้นตั้งใจมา
ใช่ตั้งใจมา
มา มาอะไรคะ
ไออะไรนะ เป็น
ยูฟุอิน ฟลอรัลวิลเล จ
Floral Village เออเป็นเหมือนบ้านบ้านดินอะไรเงี้ย
แล้ว เออ น่ารัก น่ารัก เป็นสไตล์ยุโรปหน่อยๆ
เออ แล้วก็ ปิดแล้ว
<laughs> นี่นะเขาเร่งนุ้ยมาก ให้นุ้ยแบบว่ารีบเก็บผ้ารีบนู่นนี่นั่น ถ่าย Vlog ที่พักก็แป๊บเดียว แต่มาถึง
ปิดแล้ว
ไปแล้ว ไปหาข้าวกินดีกว่า เดี๋ยวไปดูเวลาว่าเปิดกี่โมงปิดกี่โมงนะ
เศร้า
ตอนนี้เราก็มาเดินเล่นกันเรื่อยๆนะคะ ซึ่งเดินกันริมลำธารเนาะ ถ้าแบบว่าในกล้องอ่ะมันจะดูสีแสงแปลกๆนะ แต่คือสถานที่จริงคือสวยนะ ชิลด้วย อากาศเย็นกำลังดีไม่หนาวเกินไป ซากุระเริ่มโรยแล้วเนาะโซนนี้เนาะ
ใช่เริ่มโรยละ
อืม เมื่อกี้เพิ่งเข้าจากร้านผ่านไปไม่ถึงสองนาทีไม่ถึงหนึ่งนาทีโต๊ะเต็มไม่ได้จองโอ้ my god กินอะไรกันดีเซเว่นเหรอ
ไปเซเว่นเปลี่ยนแผนพรุ่งนี้ค่อยกิน
อุ้ย ดีๆอีก
อีกรอบหนึ่ง
หรือไปร้านเมื่อกี้ไง
กลัวสั่งไม่ถูกไม่มีเมนูไม่มีรูปด้วย
ไม่ใช่ไม่ใช่ ร้านที่เราบอกว่าเราทิ้งร้านโน้นมาร้านนี้
อ๋อ
<laughs> นี่ค่ะในที่สุดเราก็มาเจอร้านอุด้งร้านหนึ่งซึ่งอยู่ใกล้กับลอสันตอนแรกตั้งใจมาลอสันแล้ว
ใช่แล้วก็ตั้งใจผ่านเดินผ่านโลตัสมานิดนึงแล้วก็เฮ้ยเมนูมันมีที่รูปหน้าร้านไงเป็นเหมือนของทอดหรืออะไรสักอย่างนะ
เออ
มันก็เฮ้ยน่าจะมีอะไรทอดๆแหละพอเข้ามา
แต่พอเข้ามาปุ๊บก็เป็นอุด้งพร้อมของทอดซึ่งพี่ต้นพี่ต้นเขาเป็นคนที่ไม่ค่อยกินเส้นสักเท่าไหร่แต่นึกว่ามันดูน่ากินนะเพราะของพี่ต้นอ่ะมันคิดมันเป็นเมนูแบบ black beef ใช่ไหม
ใช่
เนื้อดำของนุ้ยก็จะเป็นอันนี้ค่ะเทมปุระอ่ะหม่ำดิ
มากันดีกว่าชิมน้ำก่อนแล้วกันนะทุกคนอือหือยัง
แต่นึกว่ามันโอเคเพราะมันร้อนๆมันมีทั้งแบบอุด้งเย็นอุด้งร้อนเลยนะลิ้นเริ่มพันสงสัยจะหิวจัดข้อดีของร้านนี้คือการเดินมาแล้วไม่ต้องรอคิวเพราะว่าคนจะไม่ค่อยเดินออกข้างออกในซอยกันเดินแต่ถนนหลักเนาะ
อร่อยอร่อยรสชาติดี
นี่คืออะไร
ไม่รู้เหมือนกัน
ลองพริกเปล่าพริกไทย
อ่าใช่ใช่ใช่
มีการเทเทในกระดาษก่อนด้วยโอเคคิดแล้วนะ
กินนะทุกคน
ตัวแล้วก็ได้มันทอดแล้วก็ได้ผักทอดแล้วก็ได้ต้นหอมทอดคือรสชาติก็คืออร่อยสไตล์ตามอุด้งอ่ะทุกคนคือรสชาติดีแล้วก็ร้อนคล่องคอดีมากกับอากาศหนาวๆดีดีอยู่อืมห้าสิบถ้าใครชอบแบบสายอุด้งมาได้เลยนะทุกคนเมื่อกี้สองชามของเราเนี่ยก็จะอยู่ที่เอ่อสองพันห้าสิบเยนค่ะแต่เราอ่ะคือด้วยความที่เราสั่งไม่เป็นเราเห็นโต๊ะข้างๆโหมีไก่ทอดมีปึ๊บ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 เป็นเพราะเราสั่งไม่เป็นโอเค
เมื่อกี้เราเจอเมนูเนี้ยมันเป็นตัว
นี่ไงโต๊ะโต๊ะข้างๆสั่งเมนูนี้
ล่อเราไป อ๋อนี่ถ้าเขามีรูปให้เราก็จบนะ
ใช่ๆโต๊ะข้างๆสั่งเมนูนี้เนี่ยไก่ทอดมีข้าวด้วยแล้วก็เนี่ยมีซุปแยก
เออวันหลังต้องวิ่งมาถ่ายรูปข้างหน้าก่อน
เออเราอยากกินอะไรต้องถ่ายรูปเผื่อไปทุกคนโอเคสำหรับวันนี้ก็แค่นี้นะคะเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้ยูฟุอินเราเริ่มกันใหม่แล้วเรายังมีลุ้นว่าพรุ่งนี้ตอนเราไปคุมาโมโตะเราจะหารถได้ไหมเพราะเราไม่ได้จองรถไว้เลยอืมไป
ไปกลับที่พัก แต่ตอนถามพนักงานเขาบอกว่า
บอกว่า
ก็ไม่ต้องจองนะก็
ไม่ต้องจองอีกคนนึงบอกว่าจองไม่ได้เพราะว่ารถเต็มอ้าว
อ่ะ
ก็เราดูว่าพรุ่งนี้จะเป็นยังไงค่ะไปค่ะ